ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะฮะก็สำหรับวันนี้ผมว่ามีเมนูเป็นน่าจะเป็นเมนูโปรดของคุณผู้ชมทางบ้านหลายๆคนแน่นอนซึ่งก็คือลาซานญ่าซอสเนื้อหรือว่า ลาซานญ่าโบโลเนสนะฮะ ก็ส่วนผสมของวันนี้ก็จะมีซอสเนื้อที่เราทำจาก เทปที่แล้ว นะครับแล้วก็ไข่ต้ม เป็นอันนี้เป็นพาร์เมซานผงนะฮะ แล้วก็ เนยแป้ง นมสดครับแล้วก็เป็นมอสซาเรลล่าชีสขูดแล้วส่วนอันนี้ก็คือแผ่นทำลาซานญ่าหรือแผ่นพาสต้านะครับเป็นแผ่นแบบ นี้เขาเรียกว่าแผ่นสำเร็จรูปที่ไม่ต้องไปต้มก่อนก็คือเดี๋ยวเราจะอบพร้อมกับแผ่นที่เป็นแผ่นดิบอย่างนี้ได้เลยเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในการทำ white sauce หรือว่า bechamel sauce นะฮะก็ส่วนผสมของ white sauce ก็จะมีอยู่3อย่างก็คือ แป้งอันนี้เป็นแป้งเขาเรียกว่าแป้งอเนกประสงค์นะฮะ แล้วก็ใช้อัตราส่วนอยู่ที่ 25 กรัม แป้งอัตราส่วนเท่าไหร่ใช้กับเนยอัตราส่วนเดียวกันกับแป้งนะฮะ นมสดก็คือนมจืดธรรมดานะฮะเดี๋ยวมาดูกันเลยว่า white sauce หรือ bechamel sauce ทำยังไง
World without fear.
โอเคครับเดี๋ยวคราวนี้มาดูขั้นตอนการทำซอสนะฮะ เริ่มแรกก็คือใส่เนยลงไป ให้เนยละลายให้หมดนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องระวังที่ว่า เนยนะฮะถ้าเกิดทิ้งแล้วให้มันละลาย
All the things
มากจนเกินไปเนี่ย จะไหม้ได้ นะฮะก็คือว่าเราจะเอาซอสคือ white sauce เนี่ยถ้าเนยไหม้เนี่ยคือซอสจะกลายเป็นสีน้ำตาลทันทีเลยเพราะฉะนั้นก็คือต้องระวังก็แค่พอเนยละลายปุ๊บ ละลายจนหมดนะครับ เราก็จะใส่แป้งลงไปทันทีเลย แป้งมันก็ใช้อัตราส่วนที่เท่ากันกับเนยนะฮะ พอใส่แป้งแล้วเนี่ยเราก็คนให้เข้ากัน โอเคหลังจากที่เข้ากันดีแล้วนะครับก็ทิ้งไว้ให้แป๊บหนึ่งนะฮะให้แป้งสุกก็คือจะสังเกตว่าพอเนยผสมกับแป้งแล้วเนี่ยจะกลายเป็นก้อนหนืดๆขึ้นมาหน่อยนะฮะ
Imagine that
พอปล่อยทิ้งไว้สักพักเนี่ยเดี๋ยวจะเป็นโฟมขึ้นมา ที่สำคัญก็คือว่าต้องคอยคน เสมอนะครับเพราะไม่งั้นถ้าเกิดแป้งที่ติดอยู่ที่ก้นเนี่ยมันจะไหม้ทันทีเลยนะฮะ พอเริ่มเป็นโฟมอย่างนี้ปุ๊บ แล้วใส่นมไป
And that all the hatred that is inside of us will never be revealed.
1 ใน 3ก่อนนะ ฮะ แล้วก็คนให้เข้ากัน ถ้าร้อนเกินไปนี่คือยกออกมา ไม่งั้นเดี๋ยวจะไหม้นะครับ โอเคพอเข้ากันเป็นก้อนอย่างนี้เสร็จแล้วเราจะใส่ นมไปอีกส่วนหนึ่ง
Imagine that every single day is not
พยายามตีให้ละเอียดนะฮะไม่ให้แป้งเกาะกันเป็นก้อนนะฮะ จากนั้นใส่ที่เหลือลงไปครับ นมเนี่ยครับเริ่มข้นกลายเป็นซอสแล้วเราก็จะใส่ชีสลงไปนะครับ ชีสที่ผม ใช้วันนี้ก็จะ
Imagine that no one
เป็น มอสซาเรลล่าจริงๆ
or the color
ใช้พาร์เมซานหรือว่าเชดดาร์ก็ได้นะฮะ ใช้แค่เกลือกับพริกไทยแล้วกันครับวันนี้ เกลือต้องคอยระวังนะครับเพราะว่าชีสบางประเภทที่ใส่ลงไปเนี่ยจะมีความเค็มอยู่แล้วถ้าเราใส่เกลือเยอะเกินไปเนี่ยทำให้ซอสเค็มแล้วจะแก้ลำบากนะฮะ เดี๋ยวพอเราได้ซอสเสร็จแล้วคราวนี้เราจะมาประกอบให้เป็นลาซานญ่านะครับ
Imagine the world without sadness.
โอเคครับหลังจากที่เราได้เบชาเมลซอสหรือว่า white sauce เรียบร้อยแล้วนะฮะคราวนี้เราจะมาประกอบร่างของลาซานญ่า กัน
Imagine the world without fear.
ก็สิ่งที่ใช้ก็คือแผ่น พาสต้านะฮะที่จะทำลาซานญ่าเนี่ยมันก็จะมีแผ่นอยู่2ประเภทก็คือแบบแรกนี่คือแบบ ready cook เลยก็คือว่า เราไม่ต้องไปต้มก็คือแค่วางอยู่บน ถาดแล้วก็เทซอสแล้ววางเป็น ชั้นๆแล้วก็
Imagine that no one dies because of his religion or the color of his skin.
โรยชีสเข้าอบ เก็บประเภทหนึ่ง คือ ต้องเอาแผ่นเนี่ยไปต้มน้ำก่อนถึงจะมาใช้วันนี้ผมเลือกใช้ก็คือเป็นแผ่นที่แบบว่า ready cook เลย อันดับแรกคือวัดไซส์กันนะครับว่ามันวางในถาดได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็แต่งนิดหน่อยวางแผ่นลงไปนะครับแล้วก็ ทาด้วยซอสชั้นแรกนะฮะก็คือซอสเนื้อหรือ bolognese sauce ก็คือซอสนี้เราทำสำเร็จไว้ตั้งแต่ เทปที่แล้ว ไม่ต้องหนามากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีทำประมาณ3ชั้น ก็คือทาบางๆแล้วก็เกลี่ย
Imagine that we forgive what's unforgivable.
โอเคหลังจากชั้นแรกเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะวางแผ่นลงไปอีกชั้นหนึ่งใช้ white sauce เนี่ยแหละฮะที่เราทำว่า bechamel sauce โอเคแต่ชั้นนี้พิเศษอย่างหนึ่งคือว่า ผมจะ ใส่ไข่ลงไปด้วยนะฮะก็คือไข่ต้มสุกแล้ว สไลด์
Sadness.
ก็ใส่แผ่น ลงไปเหมือนเดิมนะครับ แล้ว ก็
Imagine that we forgive what's unforgivable.
ชั้นสุดท้ายก็คือซอสเนื้อ แล้วก็โรยหน้าด้วย ชีส มอสซาเรลล่านะฮะ
All the hatred left
ได้ลาซานญ่าแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปอบ
revealed.
ที่อุณหภูมิประมาณ200องศานะครับ ก็รอให้ชีสละลายแล้วก็มีสีประมาณเป็นสีน้ำตาลหรือสีทองนะฮะ เดี๋ยวทิ้งไว้สักพักหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูอีกทีนึงครับ โอเคครับหลังจากที่เราได้ลาซานญ่าอบออกมาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวคราวนี้ เราจะมาตัดใส่จานนะฮะหน้าตาดูดีทีเดียวเชียว โอเคเริ่มจากตัดขอบก่อนนะครับ จริงๆนะฮะลาซานญ่าเนี่ยฮะถ้าจะให้อร่อยเนี่ยเราอบเสร็จแล้วนะฮะ ค้างคืนไว้สักหนึ่งคืน
Imagine the world without pain,
แล้วก็พอจะทานเนี่ยเข้าอบอีกสักครั้งหนึ่งนะฮะ
sadness,
วันนี้ผมจะแต่งจานด้วยซอสมะเขือเทศ ใส่ทาบาสโกเล็กน้อยฮะ จริงๆถ้าจะให้ตัดง่ายนะฮะก็คือว่าเราอบเสร็จแล้วเนี่ย ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วก็ไปแช่เย็น สักประมาณชั่วโมง2ชั่วโมงอะครับมันจะแข็งเป็นก้อนนะฮะเราก็จะตัด ช้อนออกมาได้ง่ายกว่านี้ ไม่เป็นไรอันนี้เดี๋ยวใช้ความพยายามนิดหน่อยโอเคมันจะโรยด้วยออริกาโน่นะฮะ โอเคเพียงแค่นี้ก็ได้ลาซานญ่า น่าทานทีเดียวนะฮะลองทำดูครับไม่ยาก